ดีค่ะ พี่น้องพ้อกันอีกเป็นคลิปที่ 2 กับลาวพัฒนาเนาะค่ะ แอดจะลงชุดเด่นให้มันครบชุดนี้แล้วก็จะลงชุดเต็มเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไปเบิ่งคำเตือนนำกันก่อนค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ พี่น้องไปเบิ่งว่าสูตรใดเขาแน่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะสูตรนี้กะเขาอยู่ที่เลข3เนาะค่ะ พี่น้องที่ชุดบน อันนี้เขาแอดก็ลืมแต้มเนาะค่ะลืมแต้มพี่น้องเนาะค่ะ สูตรได้เขาเฮาก็ไปต่อสูตรได้หลุดเฮาก็เอาออกทันทีเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ FC บางท่านก็บอกว่าแอดเจ้าออกทันทีหลายขออุทธรณ์ไปอีกจักงวดแน่สูตรมันมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะ ในบางครั้งกะหลายอันนั้นอยู่เนาะค่ะ พี่น้องผู้ติดตามกับบางท่านก็ขออีกแบบนึงจังซี่เนาะแอดก็อยากจัดให้ทุกรายการเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ผลออกที่6353เนาะค่ะ63เนื่องจากว่าเจตนาของเฮาคืออยากให้พี่ให้น้องได้โชคเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เดินต่อเด้อสูตรก็ได้มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนั้นแอดว่าง3กับ2ที่เด่นบนเนาะค่ะ ก็เข้าที่5 3 3นี่ไปทั้งล่างเลยเนาะค่ะ เข้าทั้งล่างทั้งบน ไปเบิ่งมื้อนี้ว่ามันจะได้ตัวใดค่ะ พี่น้อง หลักร้อยบวกกัน4ครั้ง หลัก10บนบวกกันอีก4ครั้งได้เท่าไหร่บวก1บวก9เนาะ3บวกกัน4ครั้ง3 4 12ยก2มา5 4 20คือ0บวก2ได้2 2บวก1ได้3 3บวก9คงที่ได้12ได้ตัวเก้าพี่น้องได้3กับ2งวดนี้นะคะได้3กับ2ไปเบิ้งสูตรนี่สูตรนี้รุดเด้อค่ะ ไปลงล่างเลข6ไปลงล่างนะคะ ลงล่างซะอย่างนั้นพี่น้องเอ้ยนะคะไปเบิ้งเอา FC ว่าไปต่อให้จักงวดในแอดกระเทียมมันเดินต่อเอาว่าเอาสิตัดสินใจเอาเองดอกวาสันเนาะค่ะ จัดไปค่ะพี่น้องนะคะ แต่แอดบอกแล้วเนาะว่าหลุดแล้ว1วัน พี่น้องอยากได้ยังสิจัดไปค่ะนะคะ หลัก10ล่างคือ6หลักหน่วยล่างก็คือ3บวกกันเลย6บวกกัน1ครั้งได้6นะคะ3 2เป็น6 6บวก6ได้12 2บวก4ได้6 6บวก1ได้7 7บวก4คงที่ได้11ได้ตัวเก้าสิรุดแบบเก้าป่ะนี่พี่น้องเนาะค่ะเห็นเด้อค่ะ เด่นบนชุดนี้นะคะ เด่นบนค่ะ แต่แอดสิเอามาแอดบ่สำบายใจในการจัดเลขรุดพี่น้องเนาะค่ะบ่สำบายใจในสูตรเลขรุดเลยนะคะ ถ้ารุดแล้วแอดเอาออกหลุดเดี๋ยวแอดจะประกบกับสูตรนี้เบิ่งว่ามันเป็นตะเดินต่อบ่นะคะ เขียนเลยค่ะพี่น้องสูตรผลออกที่846 353 846 353เนาะค่ะ ค่ะหลักหมื่นหลักพันเนาะค่ะหลักหมื่นหลักหมื่น หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลักพันบวกกัน4ครั้งได้เท่าไหร่บวก7บวก1คงที่เนาะค่ะพี่น้อง หลักหมื่นก็คือ4บวกกัน2ครั้ง4 2 8ยกมา6บวกกัน4ครั้ง6 4 24 4บวก8ได้12 2บวก7ได้9 9บวก1คงที่ได้10สิเดินต่อบ่เด่นบนชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็เข้าที่เด่นบนนะคะประกบคู่กันเข้าที่3553งวดที่แล้วนะคะ พี่น้องเห็นบ่3 4 1 4 5นะคะประกบกันเข้าก็คือ3553เนาะ ค่ะ8 4 6 3 5 3เนาะค่ะ หลักหมื่นก็คือเลข4บวกกัน3ครั้งแล้วก็บวกหลักพัน1ครั้งหลัก10บนอีก4ครั้งได้เท่าไหร่บวก1 3 1เนาะค่ะ เลข4 4บวกกัน3ครั้ง4 3 12ได้2 2บวก6ได้8ยกมา5 4 20คือ0 0บวก8ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก3ได้12 2บวก1ได้3 3กับเก้ามาเห็นหลายแท้นอที่ชุดบนมือนี้เนาะค่ะ เห็นหลายคักเลยพี่น้องนะคะ เห็นหลายคักแน่เลย สำหรับสูตรนี้ก็คือหลุดเนาะค่ะ ไม่มี5ไม่มี3ก็คือหลุด นะคะ8 4 6 3 5 3หลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักร้อย3ครั้งหลัก10บน2ครั้งได้เท่าไหร่บวก3บวก1เนาะค่ะสูตรที่หลุดนี้8 2 16ยก6มา3บวกกัน3ครั้ง3 3เป็น9 9บวก6ได้15ยกมา5มา5บวกกัน2ครั้ง5 2 10 10คือ0 0บวก5ได้5 5บวก3คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9สูตรนี้หลุดไปแล้ว1มือเด้อค่ะพี่น้องแต่ ยังไม่ได้8ได้ยังไม่ได้9อยู่ค่ะชนที่เลข9บนนะคะ3สูตรนี้ชนกันที่เลข9พี่น้องนะคะ ชนกันอยู่ที่เลข9ชุดเด่นบนนะคะ สำหรับ2สูตรนี้ยังบ่ทันได้หลุดก็ชนกันอยู่ที่เลข9สูตรที่หลุดแล้วยังมาชนหมู่อยู่ที่เลข9นะคะ ที่นี่นะคะ เอาล่มมาแล้วค่ะพี่น้องล่มซาว่าเลขเล่าเฮามื้อแลงจะแตก3ตัวบ่พี่น้อง ที่นี่นะคะแอดจะเลยสมมติเอาสูตรที่หลุดแล้วออกก่อนนะคะ สมมติเอาออกก่อนเนาะพี่น้องว่าบ่เอาสูตรที่มันยังเดินอยู่นี่มาประกบกันกันนะ นี่พี่น้อง มันจะชนกันที่เลข9 2สูตร เลข3 2สูตรเลข2แล้วก็2สูตรนะคะ สิมีมาให้เห็นบ่สำหรับมื้อนี้สูตรที่เฮาเฮ็ดอยู่ในเล่ม ประมาณว่าชนกันหลายๆจะมี9 3 4เนาะค่ะ9 3 4 2นี่แหละตัวร่องอาจจะเป็น2แต่ที่มาริ้วๆเลยก็คือ9กับ3ที่ชุดเด่นบน เบิ่งมื้อแลงจะมีให้เห็นบ่พี่น้องว่า นะคะส่วนชุดที่หลุดแล้ว บ่สำบายใจที่จะเอาลงต่อพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานเนาะค่ะภาษาโลแกนของแอดหลุดคือเอาออกนะคะ หลุดคือเอาออกสูตรเฮามีเป็นร้อยพี่น้อง นะคะสูตรเฮามีเป็นร้อย เอา3สูตรที่ยังเดินอยู่กันแล้วกันนะคะขอ ใส่วิจารณญาณตัดสินใจเอาออกซะมันจะตัดโอกาสพี่น้อง เฮาเองก็อยากให้เลขแนวทางของเฮาเดินดีอยู่แล้วเนาะค่ะหลุดก็คือเอาออกนะคะเอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาให้ทับล่มก่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ จะให้เห็นหัวข้อนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะเห็นหัวข้อ เพราะว่าเวลาพี่น้องไปขยายเบิ่งก็จะได้ ชัดเจนกับ หัวข้อนะคะ แคปเอาค่ะ นะคะ เฮานำเสนอชุดบนนะคะชุดบนหลักสิบบนที่เฮาลงไปแล้วนั่น ก็ชนกันที่เลข3นะคะ ชนกันที่เลข3 9 4เลข3ชนกันอยู่4สูตรรวดเลยสำหรับหลักสิบนะคะชนแล้วไม่มาก็มีเด้อพี่น้อง ชุดหลักหน่วยชนกันที่เลข1 4สูตรลอง7แล้วก็4 4ก็บ่ธรรมดานะคะ แต่เลขเก้ากับเลข3นี่ชนโพดโพจังสี่สิมาบ่พี่น้องว่า เนาะค่ะ ถ้าเบิ่นก็สิเป็นเบิ่น9933บ่ค่ะมื้อนี้ บ่เบิ่นดอกมั้งเพราะว่าถ้าเบิ่นสูตรที่มันเคยติดเบิ่นมันบ่เบิ่นแหมค่ะแต่ก็บ่แน่สูตรเฮามันก็มีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเพราะว่าแอดเว้าตามเนื้อหาของสูตรของวิธีทำสูตรนะคะ มันก็บ่สามารถที่จะเป็นไปตามนั้นได้ทุกรอบนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องผู้ที่เขามาติดตามมารับชมแอดเดอร์ค่ะ เส้นทางที่ผ่านมาก็ได้พี่ได้น้องแอดจังมาฮอดมื้อนี้ เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลก็หวังเพิ่งพี่เพิ่งน้องคือเก่าเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องที่เข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นพี่น้องเดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีกินมีใช้ร่ำรวยเงินทอง พบพ้อแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สาก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ